โอเค กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กันใน ช่องที่มีชื่อช่องว่า Monkey ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเป็น Free Fire นะฮะ Free Fire เออ ซึ่งไม่ได้เล่นนานแล้วนะ คือเดี๋ยว คืออันเนี้ย อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้คือ อันนี้ไม่นับนะ เพราะว่าอันนี้เป็นคลิปที่ผมอัด แต่ว่ามันเขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้อะ เออ มันไม่ได้คลิปอะ ดูแล้ว อันนี้คือผมเล่นมาสิบวันนะ แต่ว่าคือ แค่นั้นแหละ แล้วก็ คือเล่น เล่นกับเพื่อนไง ก็เลยแบบว่าเล่น เออ หอมปากหอมคอ แต่ว่าน่าจะกลับมาเล่นแบบจริงจังนะทุกคน แล้ววันนี้ผมอยู่แรงกูนะ คุณอย่าว่าผมจะมืออะไรนะ ผมรหัส รหัสหลักนี่แหละนะ แต่ว่าไม่เล่นนานเฉยๆนะ แต่ผมจะกด สี่หนึ่งไปเลย ตึงๆ ตึงสี่หนึ่งแบบ ปั๊บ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 ปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บอ่ะ เออ ไม่อยากเข้ากิจกรรมไม่นี่เท่าไหร่ ดูมันมีอะไรบ้างอ่ะ มันมี stop คลิปด้วยนะ เออ แต่ถ้า stop คลิปแล้วเสียงมันจะหายเปล่าวะ ผมกลัวมากเลยอ่ะ อืม ไม่ ไม่ต้อง stop แล้วกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมค่อยไปแปล test นะ เพราะว่า ตอนแรกใช้ iPhone ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ Android นะฮะ เออ ซึ่งก็น่าจะ คือตอนแรกผมก็ test แล้ว น่าจะผม ผมไปปรับปุ่มมาแล้ว อืม ผมไปปรับปุ่มมาเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ทุกคนใช้ได้ อืม ใช่ใช้ได้ใช้ได้ แต่ที่จะดีอย่าง ให้มาเลยผมให้ทีหนึ่ง ตอนนั้นตอนเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูที่ค่าไปสิบห้าผมก็ไปกดสี่หนึ่งเพื่อเอาคลิปนี่แหละ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนเขาเรียกว่าแบบว่า อ่านแล้วไม่ได้ผลอะไม่มีเสียง เออ ไม่มีเสียงอะไรเลยอะ ซึ่งก็หาวิธีแก้อยู่เหมือนกันนะ ลงไหนอะลงนี่ไง เรามันเก่งอยู่แล้วไงพวกคนนะ เรามัน เรามันเก่งไง วงฟ้าไง แล้วผมไม่กลัวไง วงฟ้าสี่หนึ่งแบบตึงๆไง แล้วแล้วคนไปไหนหมด ไม่มีเลยเหรอ ว้าว มัน มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์อเมจิกมากอะทุกคน ไม่มีคน ไม่มี มีคนหนึ่งอะ แต่ผมคาดว่าผมน่าจะ จัดการมันได้นะทุกคน อืม สี่หนึ่งแบบตึงๆ สี่หนึ่งแบบตึงๆ อยู่ข้างหน้าผมเลยว่ะ ไม่รู้มันลงบ้านไหนนะทุกคน แต่รู้ผมได้ซองยาวแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมย้ายมาฝั่งนี้ดีกว่า เพราะฝั่ง เฮ้ย เออ ได้ เอ็ม พี ด้วย The what the อะไรอ่ะ ไม่ไม่นับนะทุกคน รอบนี้ไม่นับนะ คือเมื่อกี้ผมยุ่งไง ผมยุ่งไง แล้วมุมผมก็เสียเปรียบด้วยไง ใช่ใช่เมื่อกี้ไม่นับนะ ไม่นับ ไม่นับ เอาใหม่ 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 ไม่นับ ไม่นับครับ ไม่นับครับ ใครนับก็นับไป ผมไม่นับ เออ ใครนับก็นับ ผมไม่นับอ่ะ เออ ผม ผมไม่นับอ่ะ ผมไม่นับอ่ะ เอาดิ ขี้โกงไง ผมขี้โกงไงทุกคน ผมขี้โกงไง ทำไมนะ นี่ โอเค เจอห้องแล้ว มา รอบเนี้ยผมได้แก้ตัวแน่ แล้วเมื่อกี้คือทุกคนเห็นปะ มัน มันไม่ตายอ่ะ คือผมจะกดเปลี่ยนปืนมันก็เปลี่ยนไม่ได้ด้วย เพราะว่า คือผมยังไม่ค่อยชินปุ่มไง เออ คือเพิ่งกลับมาเล่นแล้วยังไม่ ไม่ชินปุ่มอ่ะ เข้าใจปะ ทุกคนเก็ตปะ เออ ไม่ ไม่ค่อยชินปุ่มไหม อืม โอเคก็ได้ ได้แหละ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยว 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 ไอ้วอลนี่ผมว่ามันต้องใหญ่ ใหญ่ใหญ่เลย ไป รอบเนี้ยไหวแน่ รอบเนี้ย รอบนี้ผมเอาจริงแน่ทุกคน ผมเอาจริงแน่ ดู ดูหน้าตาผมด้วย ล้อเล่นกับคุณไหม หน้าตาผมไม่ได้ล้อเล่นกับคุณอยู่นะเนี่ย ก็ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเออผมไม่ได้อัดคลิปมาสี่ห้าวันนี้ทุกคนไม่ต้องสงสัยเลยนะ เพราะว่าคืออัด Roblox ใช่ปะ แล้วคือผมลงไปเนี่ย คือทุกทุกคลิปเกือบทุกคลิปอ่ะ คือมันจะเป็นแบบว่ายังไงอ่ะ คือทุกคน get ป่ะว่าแบบว่าเออเราลงไปปุ๊บมันมันเป็นลิขสิทธิ์อะเออเป็นลิขสิทธิ์อะทุกคน ก็เลยแบบลบหมดเลยนะฮะ เออ นั่นแหละ สามร้อยเมตรน่าจะถึงนะ แต่ว่าถ้าถ้าเสียงไมค์เสียงอะไรดังเกินไปก็ขอไปนะ เพราะว่าผมเพิ่งเพิ่งแบบว่า ครั้งแรกอะเออครั้งแรกอะเพิ่ง test เพิ่ง test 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 ครั้งแรกเลย เหมือนมันจะมีตัวลงข้างบนอยู่นะ ผมผมไหวผมไหว เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ปุ๊บแล้วผมก็ไปเก็บของข้างบน ผมไหวชิว ผมไหวชิว แค่สองตัวผมไหวชิว แต่ว่าถ้าไม่มีปืนผมก็ไม่ไหวชิวเหมือนกันนะ อ่าโอเค ได้ปืนละไหวชิวแล้วทุกคน ถ้าผมเล่นเออเอออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่น ย้ำเป็นยี่สิบรอบแล้วอ่ะ เขาบอกว่าจะย้ำอะไรนักหนา คือผมจะย้ำให้ทุกคนรู้ไงว่าผม เอ้ย มัน มันเปิด มันเปิดไอ้นี่อ่ะ มันเปิด มันเปิดตัวใหญ่ว่ะทุกคน แล้วคือผมเจอลุมไง มันไม่ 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 คือมันไม่ได้เก่งนะทุกคน คือมัน แปลกๆแน่เนี่ย อันนี้ อันนี้ ตัวนี้แปลกๆมากทุกคน แล้วผมคิดไปเองวะ ผมว่ามันแปลกจริงนะนะทุกคน แป๊บนะ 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 ผม ผมว่ามันโปร ผมว่ามันโปรชัวร์ แม่งก็เสมอ คือมันยิงหัวไปสามตัวเลยใช่ป่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวรอดู นี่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 ไม่ใช่ละดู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 คนดูดูดู แต่ผมรายงานจริงนะ มันมันโปรอ่ะ ผมรายงานจริงนะ โล่งขนาดนั้นผมจะเอาอะไรไปสู้ไว้โบก็ไม่มี ยาก็ ไม่โปรหรอกมั้ง อะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันก็มันก็แบบว่า เหมือนโปรอยู่นะ เออ โอ้ทุกคน มันคือไม่นับนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ เมื่อกี้คือผมไม่นับนะคุณ ไม่ ไม่นับอ่ะ เออ คือผมไม่นับอ่ะ ใครใครนับก็นับไปนะ ผมไม่นับนะ ผม ผมกดใหม่นะทุกคนนะ แต่ผมเล่นดีๆแล้วรอบนี้ผมเอาที่หนึ่งให้ทุกคนดูอ่ะ ใช่ใช่ คือมัน มันผิด มันก็คนเราอ่ะ มันก็มีผิดพลาดกันเทคนิค ทางเทคนิคกันได้ก็ใช่ปะทุกคน เออ คือเราก็ต้องแบบว่าให้อภัยกันนะ รู้จักกันให้อภัยกันนะทุกคนเนาะ นี่อะไรเนี่ย วิ่ง วิ่งเยอะรับมอไซค์ ยื้ย มอไซค์เท่นะทุกคน ผมว่ามอไซค์มันก็เท่ดีนะ กดตรงคลังอาวุธเหรอ ไม่ใช่ดิ โอ้ปะ รอบนี้แหละ รอบนี้แหละ คือถ้าผมแพ้คือผมจะยอมรับความพ่ายแพ้แต่โดยดีนะทุกคนนะ แต่รอบนี้ผมไม่แพ้ละ ผมให้หมดเลยอะ เนี่ยเนี่ย ทั้งเรือ คือผมเข้ามาให้พร้อมกันทั้งหมด สี่สิบสี่ คนก็ยังได้อะ คือผมไม่เคยกลัวแล้ว ทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยว่าว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อว่ามังกี้ โอ้ มีปักธงด้วยเหรอ อันนี้มันมันปักธงที่เขาดราม่ากันใช่ปะแต่ปักมงปักธงสามสิบเก้าบาทอะทุกคนใช่ปะ ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์อะ ก็ให้มาดิ ปักธงปักธงปักทังปักธงปักทิ้งปักทังอะไรก็ก็ให้มาน่ะ คือคือผมผมก็เป็นคนหนึ่งที่กล้าหาญจานชัยอยู่แล้วไงเพราะผมมันไม่มันก็มันก็ไม่เคยกลัวอยู่แล้วไงเออ ผมคาดว่าผมน่าจะไปตรงจุดรวมพลนะทุกคนผมว่าน่าจะมีที่หลบแล้วก็มุมดีๆ position ดีๆให้ผม เล่นได้เล่นได้เออ <coughs> แต่แบบนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะจริงๆทุกคน เอ้ยมีตี้หนึ่งอ่ะหนึ่งสี่ได้เวลาหนึ่งสี่แล้วทุกคน ได้เวลาหนึ่งสี่แล้วแต่ขอปืนได้ปะขอปืนดีๆอ่ะ มันก็ได้เวลาที่ผมต้อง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 โชว์ฝีมือแล้วปะ นี่สกาไง ปืนชาร์จไงขอปืนชาร์จได้ปะ แล้วผมก็วิ่งฟาร์มอย่างนี้เลยไง คือผมอยากได้ปืนชาร์จที่มันดีๆที่ไม่ใช่ไอ้ กระบอกเนี้ยเออ มันเอ้ยมันยิงกันอยู่เหรอมันไม่ใช่ตี้เดียวกันเหรอ รอบนี้ผมจะเล่นสกานะอุ้ย มันเล็งผมอยู่ปะวะ ชัวร์เลยทุกคน ไม่ใช่นี่หว่า โหไม่มีปืนดีๆเลยว่ะเฮ้ย ก็ก็ต้องใช้ปืนนี้อีกอะ ได้ดิผมโชว์ผมโชว์ก็ได้มามาผมโชว์ปืนนี้ก็ได้ ปืนมันไม่ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่วะทุกคน ถ้าผมเจอลูกซองยัดนี่แล้วผมจะสู้ยังไงอะ คือ ถ้าเกิดผมเจอลูกซองยักษ์เอ้ย มาแล้วปืนอำนวยของผม เผื่อไว้ด้วยทุกคน ไอ้นี่มันกล้าดียังไงวะทุกคน
คิวคูลดาวน์อยู่
นู่นนู่นนู่นเห็นปะคนเห็นเห็นผมเห็นละ ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วตรงนี้ตรงนี้ ไปไหนแล้ววะ มันอันตรายนะทุกคนถ้าเราไม่เห็นตัว นี่ไงนี่ไงนี่ไง ซ้ำไง มีอีกเปล่า มันจะมีเกาะสีนะเกาะสีมันใกล้แตกว่ะ คือผมเอามาซ่อมดีกว่า เออเอาเกาะสีมาซ่อม เรียบร้อยโอเคได้มา มีอีกไหมมีอีกไหม อยากเจออีกว่ะ คือมันมันไม่ไม่น่ามีเท่านี้หรอกมั้ง มีแค่นี้จริงๆเหรอเฮ้ยนู่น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  บอลลูนบอลลูน มันอยู่ล่างบอลลูนหรือมันอยู่บนบอลลูนวะเออบนบอลลูนแน่เลยอะ แต่คือผมไม่สนว่าผมจะโดนดักไปไงผมผมโหนเลย นี่ไงผมโหนเลยไง ผมไม่สนใจว่ามันจะบนล่างหรือว่าล่างบอลลูนหรือว่าบนบอลลูนอะไรหรอก ผมใส่หมดอะ ใส่หมดไม่สนใคร มีตัวเปิดปะ ผมว่าน่าจะมีตัวเปิดนะทุกคนใช่ปะใช่ปะเออมีตัวเปิดว่ะ แล้วผมตามไงผมตามล่าไงผมผมผมเถื่อนแล้วไงตอนเนี้ย สี่คนแล้วไงอะ ไปแล้วผมผมชาร์จไงผมชาร์จ ไปชาร์จแบบแบบ เออ แบบที่ว่า ขับรถไปไม่ได้ไง <laughs> มันขับรถไปไม่ได้ไง วิ่งไปก็ได้ปะ ผมวิ่งไปก็ได้ นั่นคือมันเปิดเสร็จแล้วด้วยไง แบ่งของกับเพื่อนกันอยู่เหรอ ก็คือมีมีกระสุนลูกซองไหมคือกระสุนลูกซองผมจะหมดแล้วไงปัญหาเนี่ย คือผมทิ้งทิ้งไอ้นี่บ้างดีกว่า เฮ้ยกระสุน เอ็ม จี ทิ้ง ทิ้งของเออ คือผมกลัวว่ามันจะเล็งหัวผมอยู่ไงเมื่อกี้ ก็เลยกดนั่งไปก่อน แล้วมีกระสุนลูกซองปะล่ะ อยู่โน่นกระสุนลูกซอง เออ เอ อาร์ ก็ได้ปะเออ เอ อาร์ ไว้สักชุดก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหากระสุนลูกซอง มีเปล่ามีเปล่านี่ไงผมบอกแล้วไงว่ารอบนี้ผมเอาจริงแล้ว โอ้ยมีกระสอบสโคปสี่ตรงนู้นว่ะสองร้อยสี่สิบเมตรแต่ไม่เอาอ่ะขี้เกียจวิ่ง เอ้ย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 มีคนมีคนชุบเมื่อกี้มีคนอยู่วงชุบทุกคน มันมันมันไม่ได้อยู่วงชุบเหมือนมันวิ่งผ่านเฉยๆเปล่า นี่ไง ฝั่งนี้หายว่ะ ผมยิงล้มข้างบนไง แล้วขึ้นไปทำไมล่ะผมยิงล้มหมดนะ มีเป้าฝั่งเนี้ยไม่มีละ เอ้ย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 ไม่มีใช่ปะไม่ใช่อะไม่ใช่ไม่ใช่ คิดเองผมคิดเองทุกคน แล้วขอลูกกระสุนลูกซองได้ปะไม่มีด้วยนะทุกคน แล้วสโคปสองมันไม่ได้ดั่งใจไง ไปวิ่งไปเก็บสโคปสี่ดีกว่า Killing Speed ไอตัวนี้เปล่าวะที่มันยิงผมอะใช่ปะผมว่าใช่แน่เลยอะ ไปหาคนต่อหาคนต่อได้สิบสองคิวแล้วไปไปต่อเราล่าโหดมันโหดใคร และคือถ้าคลิปนี้เสียงหายแล้วผมจะงอนมากเลยอะ เฮ้ยเอาลูกลูกเขาเขาเอาลูกกระสุนลูกซองมาให้ผมถึงที่เลยว่ะทุกคน เป็นอะไรที่ดีมากอะ โอเค ไปแล้วผมไปหาคนต่อดีกว่า ขอว่าไม่มีคนชุบมาได้ไหมเฮ้ยชุบมาก็ได้ผมจะได้ฆ่าเยอะๆหน่อยจะได้คิวเยอะๆเอ้ยเอ้ย มันยิงไม่ไม่ไม่ใช่ยิงผมแน่นอนอ่ะน่าจะยิงกันเองอ่ะ เฮ้ยนี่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  ยิงรถระเบิดไง ลงมา ลงมา แกบังอาจทำ เสียงดังเมื่อกี้ คือถ้าแกไม่ทำเสียงดังอ่ะคือแกรอดไปแล้วนะ เอ้ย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 อะไรอะไร แล้วผมตายเหี่ยวไงทุกคนเห็นปะ ผมตายเหี่ยวไง เกือบเกือบเมื่อกี้ นี่มานี่แล้วมานี่แล้ว เดี๋ยวผมอ้อมบ้านไง ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวโดนหลอย มันอยู่ข้างบนทุกคนมันอยู่ข้างบน แล้วผมวิ่งเข้าบ้านก่อนดีกว่าทุกคน มันอยู่ไหนเมื่อกี้มันยิงผมอยู่ตรงเนี้ย แถวแถวนี้แหละผมว่าเอาจริง ทำทรงนะไอ้หนุ่มทำทรงนะ หลายรอบได้ไอ้หนุ่มเนี่ย แล้วคือมันไม่มีไอ้วอลด้วยไงทุกคน มีเสียงเท้าปะผม ไม่ค่อยได้ยินเลย <coughs> สองหนึ่งเหรอแต่ว่าไอ้วอลผมเจ็ดลูกอะไม่รู้จะพอหรือเปล่า เฮ้ยหนึ่งหนึ่งวะ นู่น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 เห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วข้างบนข้างบน ผมเห็นแล้วเมื่อกี้วิ่งอยู่หนึ่งหนึ่ง เห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้ว มันมันต้องวิ่งมาจากทางนี้ผมดักตรงนี้ดีกว่า เพราะเมื่อกี้ผมเห็นตำแหน่งมันละ มันอ้อมได้ไม่กี่ทางหรอกข้างบนฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งเนี้ยสามทางอะ ชิบหายแล้วมันมันพาตี้มันลงมาทั้งตี้เลยนี่หว่า เออว่ะประมาทไปนิดนึงว่ะทุกคน คือคือผมประมาทไปนิดเดียวไงผมประมาทไปนิดเดียวไงมันพามันมันพาตี้มันมาทั้งตี้เลยอะ เฮ้ย โอเค ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ว่าแค่นี้แล้วกันนะทุกคนนะถ้าผมไม่ถ้ามันไม่มีเสียงคือแบบ ร้องไห้จริงๆอะ เออ คือมันพามาทั้งตี้เลยไงโอ้โหไม่น่าเลยน่าจะไปจัดการมันก่อนนะทุกคนโอ้โห คือเราแบบกะจะเล่นแบบใจเย็นๆไงกะจะรอดักมันแบบว่า โอ้ยเอ้ยหนุ่มนี่ไม่รู้งานเลยเว้ย โอเคก็สำหรับคลิปนี้ไว้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ฮะไปละ